สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้เรามารับชมเหรียญรูปไข่ปี สองพันห้าร้อยห้า หลังวัดไซนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมเปิดบูชาไว้ด้วยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สองพันห้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งนะครับสำหรับเหรียญรูปไข่นะครับบล็อกหน้าเป็นบล็อกปี ศูนย์ห้า วาระสองนะครับส่วนบล็อกหลังเป็นบล็อกของวัดไซปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ basic เหรียญเลยนะครับรับชมตรงบริเวณใบหน้าหลวงปู่นะครับดูความลึกความคมชัดของเหรียญไม่ว่าจะเป็นบริเวณใบหน้าหรือในตาหลวงปู่นะครับจุดถัดไปนะครับรับชมบริเวณสังคติ
Okay.
ก็จะมีเส้นนูนๆคมๆหนึ่งเส้นนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นวาระที่สองนะครับในปี สองพันห้าร้อยหก ตรงบริเวณคำว่าปันโกนะครับตรงนอนเนนจะมีจุดไข่ปลาตรงบริเวณด้านบนสังคตินะครับก็จะมีเส้นขนแมวคมๆนะครับมารับชมตรงบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังก็จะเป็นเส้นสายฝนแนวเฉียงลงมาเต็มหลังเหรียญเลยนะครับจะสร้างเพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงจำนวนจะสร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญสำหรับท่านใดมีวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวผมก็ยินดีรับเช่านะครับสามารถติดต่อผมได้ช่องทางด้านหน้าคลิปสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคลิปวิดีโอนี้เรามารับชมเหรียญรูปไข่ปี สองพันห้าร้อยห้า หลังวัดไซนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ผมเปิดบูชาไว้ด้วยนะครับเปิดราคาไว้ที่ สองพันห้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งนะครับสำหรับเหรียญรูปไข่นะครับบล็อกหน้าเป็นบล็อกปี ศูนย์ห้า วาระสองนะครับส่วนบล็อกหลังเป็นบล็อกของวัดไซปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ basic เหรียญเลยนะครับรับชมตรงบริเวณใบหน้าหลวงปู่นะครับดูความลึกความคมชัดของเหรียญไม่ว่าจะเป็นบริเวณใบหน้าหรือในตาหลวงปู่นะครับจุดถัดไปนะครับรับชมบริเวณสังคติ
Okay.
ก็จะมีเส้นนูนๆคมๆหนึ่งเส้นนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดบ่งบอกว่าเป็นวาระที่สองนะครับในปี สองพันห้าร้อยหก ตรงบริเวณคำว่าปันโกนะครับตรงนอนเนนจะมีจุดไข่ปลาตรงบริเวณด้านบนสังคตินะครับก็จะมีเส้นขนแมวคมๆนะครับมารับชมตรงบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณด้านหลังก็จะเป็นเส้นสายฝนแนวเฉียงลงมาเต็มหลังเหรียญเลยนะครับจะสร้างเพียงเนื้อเดียวก็คือเนื้อทองแดงจำนวนจะสร้างทั้งหมด ห้าพัน เหรียญสำหรับท่านใดมีวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวผมก็ยินดีรับเช่านะครับสามารถติดต่อผมได้ช่องทางด้านหน้าคลิปสุดท้ายนะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ